โดดโดนนี่ โอ้เขมือบละปุ๊บ นี่ โดด โดน นี่ สวัสดีครับนะ มาลองหมายเก่าที่ผมตกไว้ น้ำแห้งโอ้โหน้ำแห้ง แต่ก็น่าจะโดนอยู่นะแต่น้ำมันไหลๆด้วยน้ำมันน่าจะมาจากทาง ช่วงนู้นเข้ามาแล้วก็มานี่มารวมอยู่ที่นี่มากับน้ำบอล เดี๋ยวลองเป็นกบยางนะ กบยางไปก่อน โอเคปะเดี๋ยวลุยกันดีกว่าคันที่ผมใช้ก็นี่คันเดิม roll fish Zoqias <laughs> กระรอกทาทูร่าสาย PE2 ชกหน้า50นี่ ntr-1 Limited ใบหลิวเดียวเล็กปะลุยเลยวะ ช่อนป๊อกต้องโดน เก็บให้หมด ปลาช่อนเยอะมากน้ำแห้งครับ น้ำ น้อยมากๆเลย ตียากเลย นี่นะ โดดโดนอย่างเงี้ย ตัวแรกมาแล้ว ไซป๊อกไซป๊อก2 ขีด โดยประมาณ อุ๊บโอ้โหไซส์สวยครับตัวนี้โอ้หลุดพอดีเฮ้ยเฮ้ย นั่นแน่หลุดพอดีครับ ไซส์สวยอยู่ตัวนี้ <laughs> นี่ครับ ก็เป็นปลาช่อนไซส์สวยๆเลยตัวนี้ NTR1 โอเค1 แต้มครับรอดแห้ว รอดแห้วแล้ว มาสวยๆเลย โอเค นี่1 แต้มครับหมดแล้วครับเดี๋ยวเอาสอบจุ่มน้ำก่อน นี่ครับผมก็เลือกเป็นช่องอย่างเงี้ยแหละตีตีไปเถอะ มีตัวเดี๋ยวมันกัดเอง ตีไป ตัวที่2มันต้องมาแล้ว ตีไปเลย คิดว่ายังมีอยู่ นี่ โอ้โหเขมือบละปุ๊บ โดนโอ้ตัวเล็ก โอ้วัดแรงไปหน่อย เล็กจัดเลยตะกี้รู้สึกเลยนะ ผมคิดว่าคันเนี้ยโอเคเลยคือมันตะกี้เนี่ยมันกัดครั้งแรกใช่ไหม คือมันกัดครั้งแรกอะปึ๊บผมส่งสายแล้ว สายหย่อนนะแต่รู้สึกเลยว่ามัน กึบเข้าไปอีกทีนึงอะมันกึบเข้าไปอีกที เส้นคันโอเคเลยคัน400กว่าบาทนะ โอเคปะเดี๋ยวหาตัวต่อไป ก็ตัวที่2แหละ เส้นคันเจ๋วเลย เนี่ย นี่ โดดโอ้ขันฟัน อยู่ อย่าหลุดนะ เอ้ย ต้องยกสูงๆนะ โอ้ รอดยากเก็บครับ มันมีไซส์เนี่ยเยอะตัวที่2ครับ นี่ คัน roll fish Zoqias <laughs> ไม่ใช่โซเดียสนะโซเกียส โซเกียส ชื่อมันแปลกๆนะคันจีนครับมันไม่ผอมมากก็เก็บไป เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกัน ไม่รู้จะลืมป่ะแปะลิงก์ร้านค้าที่ผมซื้อสั่งมา แต่เขาก็ไม่รับประกันนะ <laughs> ว่าเขาจะส่งมาแล้วมันหักเปล่า แต่ของผมไม่หัก มา อ้าว จบเลย หลุดตัวโอ้โหตัวนี้ปล่อย นี่ <laughs> ตัวเล็กก็ไม่รอดสองขอเลย ดูตัวโคตรเล็กเลย <laughs> กดไลค์เลยครับตัวนี้ ตัวที่สามตัวแล้วไอ้บอล โอเคนะบอลก็เครียดกับสายอยู่สายขาด ตะโกนคุยกับผมอยู่นี่ครับ โอ้ <laughs> ไปแล้วปล่อยไปนะครับตัวนี้ เก็บไปก็น่าจะต้อง กินทั้ง เกล็ดอะนะตัวเล็กตัวน้อยโดนหมด ntr-1 Limited แมงวันเยอะ หมาตายแถวนี้อยู่ ตามหาปลาเข็มเมื่อเช้าทำไป 5-6 ตัว หาเพิ่มนะ ครับนี่ หาตัวปลาเข็มตัวที่ 4โอเค ไม้นี้ต้องโดนนะ ไม้นี้ลากเร็วนะ นี่ โดน ไม้นี้ต้องโดน อันนี้ นี่แหละปลาเค็ม ปุ๊บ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 เต็มคอหอย โหตัวนี้หัวโตว่ะ ตัวนี้หัวโตไปนะ ปล่อยไปแล้วกัน นี่ครับ ตัวที่สี่ครับ ไม้ดีต้องโดน มันร่องมันสวยอ่ะ กัดเป็น ntr-1 ตัวเก่งตัวเก่งตัวนี้แม่งโคตรทนเลย ปลด ลงคอทุกตัวส่งนานไม่ได้นะ ส่งนานนี่ออกตูดเลยนะตรงนี้ โอเคครับมา หาตัวต่อไป <laughs> ไอ้โดป๊อกมันไล่กัดลูกปลาอยู่น่าใช่นะเดี๋ยวลองตี ไปก่อน ว่ามันจะกัดไหมตรงนี้ มาแล้ว โดป๊อก นี่ เยอะมากเลยตรงเนี้ย เหมือนจะมีหลายตัวแต่โดแบบไซส์ปอกไอ้ดัมเบ็ดเนี่ย นี่ไงเดี๋ยวดูดิใช่ปะ <laughs> หรือช่อนวะเฮ้ยช่อนเหรอ เฮ้ยช่อนวะ เออ ช่อนครับ ไม่ใช่ชะโด ผมนึกว่าชะโดป๊อก เป็นปลาช่อนแบบเป็นขยุกเป็นกระจุกเลยแถวเนี้ย ตรงช่องนะ เนี่ยไซส์และไซส์เนี่ย ใช่นี้ทั้งนั้นเลยเล็กไปครับ ตัวนี้ก็เล็กไปนิดสายขีด NTR1 เนี่ย ไม่รอดรอดยาก นะเดี๋ยวตัวที่5นะเดี๋ยวลองตีไปอีกทีก่อน มันยังมีอีกมันมีหลายตัวเลยนะไม่รู้มีตัวใหญ่มั้งเปล่า ลองดู ว่ายน้ำเล่นแถวนี้ ไป ก็5แต้มมาปล่อยไป3ตัว นี่ก็5แต้ม ปล่อยไป3ตัว ตัวเล็กมากเลยโหแต่ละตัว เดี๋ยวเราหา ที่ใหม่ หาแบบตัวแบบ ที่มันมีพอกมีเนื้อมีหนังหน่อย แต่ตรงนี้ก็สนุกดีนะ ตรงคลองอย่างเงี้ย ก็โอเคอ่ะก็คือเดี๋ยวก็ตีไปเรื่อยตีตามหลุมตีตามอะไรเงี้ยมีตัวเล็กๆกัด ก็กัดตลอดอ่ะ เดี๋ยวลองเลยไปดูข้างบน ไป กันเลยดีกว่า